คาถาบูชาพระประจำวันเกิดสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน พระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตา คือพระพุทธรูปปางอุ้มบาตร คาถาสวดบูชาพระประจำวันเกิดวันพุธกลางวันนี้ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน ควรสวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคลมีโชคมีลาภเป็นอย่างยิ่ง
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพพาสีวะชาตีนัง ทิพมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเส สัพพาสีวะชาตีนัง ทิพมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเส สัพพาสีวะชาตีนัง ทิพมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเส สัพพาสีวะชาตีนัง ทิพมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเส สภาสีวะชาตีนัง ทิพะมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเส สภาสีวะชาตีนัง ทิพะมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเส สภาสีวะชาตีนัง ทิพะมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเส สภาสีวะชาตีนัง ทิพะมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเส สภาสีวะชาตีนัง ทิพะมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเส สภาสีวะชาตีนัง ทิพะมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเส สภาสีวะชาตีนัง ทิพมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิสัพพทะสัพพทาสัพพปานินัง สัพพโสปินิวาเรติปริตตันตัมพนามเส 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 สัพพาสีวะชาตีนัง ทิพะมันตาทะคังวิยะ ยันนาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปินิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเส